ค่ะสำหรับขวดนี้นะคะก็เป็นเซรั่มหน้าเด็กนะคะของแบรนด์ ออร่าริช นะคะต้องบอกว่าตัวนี้ขายดีมากนะคะขายมากว่า สี่ ปีแล้วนะคะขายมากว่า สอง ล้านขวดนะคะยอดแบบเยอะทะลุทะลวงมาโดยตลอดนะคะทำไมเพราะอะไรเจ้าขวดนี้ทำไมถึงขายดีขนาดนี้ ถามว่าครั้งแรกที่ใช้คือชอบมากเพราะมันเริ่มเห็นผลเลยนะคะชัดเจนมากขึ้นนะคะในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันแรกนะคะก็ดีขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นคือเพื่อนๆก็ใช้ตามแล้วก็ตอนนี้คือแบบลูกค้าใช้เยอะมากมหาศาลเลยนะคะใช้ตามกันมานะคะเพราะว่าขวดนี้นะคะมีส่วนผสมของโสมดำนะคะซึ่งนะคะมีความเข้มข้นมากกว่าโสมแดงถึงแปดเท่านะคะสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะจากประเทศเกาหลีนะคะลดนะคะฝ้ากระจุดด่างดำนะคะและเรื่องของริ้วรอยนะคะแล้วก็ดอกคอมเฟนะคะจากประเทศอิตาลีค่ะตัวนี้นะคะช่วยในการที่จะให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ผลแบล็คเบอร์รี่นะคะเรานำเข้าจากประเทศนะคะนิวซีแลนด์ช่วยในการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะผิวหน้าดูเด็กดูเด้งตลอดเวลาเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังหาผลิตภัณฑ์นะคะใช้ในการดูแลผิวหน้าพี่แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะเขาใช้แล้วมันเห็นผลแล้วสินค้ามันดีมันก็จะขายได้ด้วยตัวมันเองสามารถใช้ได้นะคะคนท้องก็ใช้ได้นะคะตัวนี้ไม่มีสารอันตรายนะคะแล้วก็นะคะมีเลขจดแจ้งชัดเจนสำหรับใครที่เป็นอิสลามหรือมุสลิมก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยราคาปกตินะคะหนึ่งขวดหกร้อยห้าสิบบาทห้าขวดนะคะราคา หนึ่งพัน บาทตกขวดแค่สองร้อยเองนะคะด่วนมีจำนวนจำกัดนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะก่อนสินค้าจะหมดนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ